รีวิวเครื่องเล่น ซี ดี เทป แล้วก็วิทยุนะครับ ยี่ห้อ Sony นะครับ โมเดล CFD สามสิบแปด นะครับ ตัวนี้เสียงแน่นมากนะครับ ระบบเทปเป็น auto reverse ด้วยนะครับ กลับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบครับ เสียงแน่น เครื่องใหญ่ น้ำหนักดีมากนะครับ สำหรับคนที่ชอบเบสหนักๆนะ แนะนำตัวนี้นะครับ Mega Bass นะครับ ตัวประมาณนี้นะครับ มีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองงดดราม่านะครับ auto reverse เทปด้วยนะครับ ซี ดี อ่านเร็วมากครับเครื่องนี้นะครับ เสียงแน่นเครื่องใหญ่ใช้ไฟเยอะนะครับ ตัวนี้เลข serial ยังอยู่นะฮะ ลังถ่านนะครับ ลังถ่านใช้ถ่านแปดก้อนนะ ไม่ได้ลองให้นะครับ ถ่านเบอร์ดีนะครับ ถ่านเยอะเกินนะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะครับ สินค้าพร้อมใช้เลย ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ มีสายไฟแถมให้ ซื้อไปพร้อมใช้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เสียบปลั๊กด้านหลังปุ๊บเปิดเครื่องนะครับ หน้าจอทุกอย่างติดนะครับ เริ่มต้นด้วย ซี ดี นะครับ เรากดที่ ซี ดี เลยนะครับ เรา กด eject แผ่นออกมานะครับ เป็นระบบถาดนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ย ซี ดี ตัวนี้จะอ่านเร็วมาก รองรับ Video Disc นะฮะ เห็นไหมฮะ เพิ่งใส่แผ่นไปปุ๊บอ่านปั๊บเลยนะครับ รองรับ Video Disc สุดยอดแข่งรุ่นนี้ รุ่นนี้นะมีรุ่นเดียวนี่แหละฮะที่อ่านเร็วมากนะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดนะ ผมจะอัดจาก ซี ดี ลงเทปนะครับ กด play บน record นะครับ เทปเต็มระบบนะครับคอล่างคอหลังเต็มระบบ แล้วก็ auto reverse นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูแล้วระบบ auto reverse กันตอนต่อไปนะครับ อันนี้จะอัดจาก ซี ดี ลงเทปก่อนนะครับ ของนี้จะเป็น volume หูฟังเสียบออกปกตินะครับ ของนี้เป็นโทน ปรับได้ปกติหมดนะครับ อันนี้โทน อันนี้ Mega Bass on off นะครับ Next track นะครับ พวกนี้จะเป็นฟังก์ชัน ระบบ ซี ดี นะครับ ตั้งพวกโปรแกรม Revert ตั้งโปรแกรมต่างๆนะฮะ ใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะฮะ เนี่ยตั้งโปรแกรมนะฮะ เนี่ยฮะ ตั้งโปรแกรมนะครับ ตัวนี้เมนูและตัวหนังสือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่ใช้ง่ายฮะ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ วิทยุถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดได้นะครับ เมมได้สี่ channel ด้วยนะครับ stop pause ทุกอย่างใช้ได้นะ pause นี่นะฮะ stop นะครับ อ่า ซี ดี ก็จะประมาณนี้นะฮะ test คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังที่อัดเมื่อกี้นะครับจาก ซี ดี นะฮะ ตอนนี้อยู่ในโหมด ซี ดี กด play ปุ๊บจะไปตัดเป็นโหมดเทปเลยนะฮะ เทปนี่มันจะตัดอัตโนมัติมาเทปเมื่อกด play นะครับ หรือว่าเราปิดเครื่องอยู่ เรากด play เทป เทปจะเล่นอัตโนมัติเลยนะครับ มันไม่มีฟังก์ชันให้เลือกในนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้จะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม นะครับ เดี๋ยวทดสอบ เอ เอ็ม ให้นะฮะ ปุ่มจูนอยู่ตรงนี้นะครับ บวกลบนะครับ อันนี้ปุ่มเมมคลื่น อันนี้ Next Reverse ซี ดี อันนี้ปุ่มตัดอัตโนมัติ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นี่มากดตรงนี้ก็ได้ กดตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะกดตรงนี้ก็มานะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยปุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนเทปนี่กดปุ๊บจะตัดไปเทปอัตโนมัติเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ก่อนนะฮะ เดี๋ยว test เอ เอ็ม ให้นะครับ Auto Detect คลื่นนะ เวลาเจอคลื่นจะหยุดอัตโนมัตินะครับ
รัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย
อันนี้เอ เอ็มนะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ นี่ฮะ เอฟ เอ็ม จากคลื่นหนึ่งร้อยแปดนะครับ รับได้ถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดวันแล้วรับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ Auto Detect คลื่นนะครับ
อีกนานเท่าไร
เมมคลื่นกดค้าง
ที่ทั้งหัวใจ
จะกระพริบหนึ่งรอบ
ว่า หากไม่เพียงพอ
เมมคลื่นนะครับ
จะใช้การจัดหาแหล่งเงินทุนจากภายนอกมาชดเชย
นี่ฮะ นี่ฮะเมมคลื่นได้นะครับ เมมคลื่นได้สาม
ปริมาณผู้โดยสารควบคู่การพัฒนาคุณภาพการให้บริการทั้งระบบขนถ่ายผู้โดยสารทางอากาศยานและภาคพื้นให้มีประสิทธิภาพและลดความแออัดการจราจรทางอากาศและภาคพื้นภายในท่าอากาศยานดอนเมืองประกอบด้วยหกกลุ่มงานคือการพัฒนาด้านทิศใต้การก่อสร้างอาคารผู้โดยสารทางอากาศยานและภาคพื้นให้มีประสิทธิภาพและลดความแออัดการจราจรทางอากาศและภาคพื้นภายในท่าอากาศยานดอนเมืองประกอบด้วย
channel นะครับ ทดสอบอัดนะครับ อาจจะวิทยุลงเทปกด play บน record นี้นะครับ เทปก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบนะฮะ ก็ขวา นะฮะก็ซ้ายได้หมดนะครับ นี่ฮะที่อัดจาก วิทยุเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้หมดเทปนะครับ อ่าฮะ อันนี้ไม่รู้ปุ่มอะไรนะฮะ เดี๋ยว ยังไม่ได้แปลดูนะฮะสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปแล้วอยาก อ่านรายละเอียดพวกตัวหนังสือญี่ปุ่นให้แนะนำให้เปิด Translate อ่านนะครับ มันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนฮะ ใช้งานคร่าวๆก็ระบบก็คือประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบ Auto Reverse ให้นะครับ เมื่อม้วนหมดจะกลับอัตโนมัตินะครับ นะฮะผมเปิดให้ดู สัญลักษณ์นี้คือกลับม้วนหนึ่งรอบ ก็คือฟังหน้า A อยู่กลับมาหน้า B แล้วก็หยุด ส่วนตัวเนี้ยกลับได้ตลอดเวลา Auto Reverse ตลอดเวลากลับอยู่งั้นแหละฮะ ม้วนนี่เปิดหมุนไปหมุนมาได้ตลอดไม่ต้องมากลับด้วยมือเองนะครับ เนี่ยฮะ ปึ๊บนะฮะอันนี้คือกลับมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วฮะ ดูดีๆนะครับ ส่วนจะกลับด้วยมือกดตรงนี้ปึ๊บนะครับ เป็นโชค เอ บี นะฮะ เขียนไปอยู่ พอมันหมดปุ๊บมันจะกลับไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ พอเราตั้งไว้ตรงนี้ นี่ฮะหมุนอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ หรือว่าจะกลับด้วยมือก็ แค่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะอันนี้คือกลับด้วยมือนะครับ ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ เต็มระบบทุกอย่างครับ เสียงดีมากนะครับ ตัวนี้
風青
Reverse นะครับ
ふるさとの高
กลับด้วยมือตัวนี้นะกลับอัตโนมัติก็ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวกลับเอง
いあの峰、さよならと言ったらこだまがさよならと呼んでいた。寂しかったあの時の。
เสียงดีมากนะครับ ระบบแยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ เสียงแน่นเสียงดีมากครับ
君の行く道は。
โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ